สวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังอยู่กับ KruJeab Podcast อี พี สาม และในวันนี้ KruJeab จะพาทุกคนไปเช็ค portfolio ของตัวเองกันค่ะ บางครั้งเนี่ยใช้คำศัพท์หรือวลีในภาษาอังกฤษผิด ก็อาจจะทำให้เราพลาดคณะในฝันเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้ KruJeab จึงอยากแชร์วลีที่คนใช้ผิดบ่อยใน portfolio ให้ทุกคนกลับไป recheck จะได้ไม่พลาดกัน พร้อมมีคำศัพท์ที่น่าสนใจท้ายคลิปสำหรับไว้ใส่ใน portfolio ให้ด้วยนะคะ จะมีวลีไหนและศัพท์คำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของ KruJeab ใครอยากย้อนกลับไปรับฟัง อี พี หนึ่ง และ สอง ก็ได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูเนื้อหากันค่ะ มาเริ่มที่วลีแรกเลยค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ใช้บ่อยมากๆใน portfolio เพราะเราเนี่ยจะต้องมีการเขียนว่าเราได้รับปริญญาหรือสำเร็จการศึกษาจากที่ไหน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังใช้กันผิดอยู่ โดยไปใช้คำว่า take a degree ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวลีที่ผิดนะคะ เราควรจะใช้คำว่า earn a degree อ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะ I am determined to earn a degree in computer science ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ ก็คือการทำวิจัยนั่นเอง โดยปกติเนี่ยทำวิจัยหลายๆคนเนี่ยก็ชอบพูดตรงตัวไปเลยว่าทำก็คือ make แล้วก็ใช้ไปผิดๆว่า make a research ซึ่งผิดนะคะ เราควรจะเปลี่ยนจาก make นะคะ เป็นคำว่า conduct และคำว่า research research เนี่ยถือเป็นนามนับไม่ได้ค่ะ ดังนั้นไม่ต้องใส่ article a ลงไปนะคะ ดังนั้นวลีที่มีความหมายว่าทำวิจัยควรใช้คำว่า conduct research อ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะ I conducted research in environmental science มาอีกหนึ่งคำค่ะ มีส่วนร่วมใน อันนี้ก็ใช้บ่อยเลย หลายๆคนเนี่ยก็ตรงตัวเหมือนตามเคยเลย ก็คือใช้คำว่า join in หรือ make a participation นะ ซึ่งเป็นคำที่ผิดนะคะ เวลาเราแปลภาษาไทยเราอาจจะรู้สึกมันเออมันก็โอเคนี่ แต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะ เราควรเปลี่ยนเป็น participate in หรือ take part in แล้วเราก็ใส่ไปว่าเราร่วมในเรื่องอะไร ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เราอาจจะเขียนใน portfolio ของเราว่า I participated in the school debate team ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ คือคำว่าทำ project เหมือนเดิมเลย หลายๆคนก็จะใช้คำว่าอะไร make a project ซึ่งผิดนะ เราควรจะเปลี่ยนจาก make a project เป็น work on a project หรือ complete a project ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I completed a project on mental health during my senior year และอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ คำนี้ก็ใช้บ่อยไม่แพ้กันเลย คือเวลาเราพูดว่าเราประสบความสำเร็จ หลายๆคนเนี่ยมักจะใช้คำว่า get a success ซึ่งเป็นคำที่ผิดนะ เหมือนเวลาเราแปลเนี่ยมันดูไม่แปลกเนาะ แต่เวลาเขาใช้กันจริงๆเนี่ยเขาใช้คำว่า succeed in ก็คือเอา succeed เป็น verb นะคะ และก็ใช้กับ preposition in ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่เราอาจจะเอาไปใส่ใน portfolio ของเราได้นะคะ ก็คือ I succeeded in completing an advanced course in mathematics. อีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ กลุ่มคำที่พูดว่ามีความสนใจใน เราก็มักจะชอบใช้คำว่า have an interest for ซึ่งผิดนะคะ เพราะคำว่า interest ต้องใช้คู่กับ preposition in ค่ะ ดังนั้นวลีนี้ควรเปลี่ยนเป็น have an interest in ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I have an interest in data science ก็คือฉันมีความสนใจในวิทยาศาสตร์ข้อมูล มาดูที่อีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ คำว่าความรู้เชิงลึก เราไม่ใช้คำว่า much knowledge นะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็น extensive หรือ in-depth knowledge แทนนะคะอ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะ I have in-depth knowledge of computer science. อีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ แก้ปัญหา เราไม่ใช้คำว่า fix an issue นะคะ fix อันนั้นมันแปลว่าซ่อมแซม ใช้ไม่ได้เลย การแก้ปัญหาเนี่ยให้เราใช้กลุ่มคำว่า address an issue นะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I addressed an issue of waste by starting a recycling program. และอีกหนึ่งอันค่ะ ใช้บ่อยเลยคือคำว่ามีประสบการณ์มาก บางคนเนี่ยก็เข้าใจว่าคำว่า big ใช้แทนคำว่ามากได้หมดเลย แล้วก็ไปใส่ว่า have a big experience ซึ่งผิดนะคะ เราควรจะเปลี่ยนเป็นอะไร ลองเปลี่ยนคำว่า big เนี่ยเป็น extensive ดังนั้นลองใช้กลุ่มคำนี้ค่ะ have extensive experience หรือ be highly experienced in ตรงนี้เนี่ยเราใช้คำว่า be เนี่ยไม่ใช่ว่าเอา be ไปใช้เลยนะ เราต้องเปลี่ยน be เป็น verb to be ให้ถูกต้องเป็น present หรือเป็น past นะ is am are หรืออะไรก็ว่าไปนะอ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะ เราสามารถพูดว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องใดๆเนี่ยเราสามารถใช้ประโยคว่า I have extensive experience in leading school events. และอีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ เวลาเราต้องการพูดว่าเรามีความสามารถในการทำอะไรบางอย่าง เราไม่ใช้ว่า capable for และตามด้วย gerund นะ ให้เราเปลี่ยนว่า capable of จำไว้เลยว่า capable ต้องใช้คู่กับ of นะคะ แล้วตามด้วย gerund หรือ verb ที่อยู่ในรูป ing นั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I am capable of managing multiple tasks sufficiently. ต่อมาเวลาเราต้องการจะพูดว่าพยายามอย่างหนักหรืออย่างมากเนี่ย เราไม่ใช้คำว่า do an effort ให้เราใช้คำว่า make an effort ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I always make an effort to improve my skills. และอีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะคำว่านำเสนองานอ่าเวลาเราพูดว่าเราทำ presentation เราไม่ใช้คำว่า make a presentation นะคะ ให้เราใช้คำว่า give give a presentation ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I gave a presentation on global warming during my internship. มาถึงวลีสองกลุ่มสุดท้ายค่ะ ที่บอกเลยว่าใช้บ่อยไม่แพ้กัน ก็คือกลุ่มแรกนะ คือคำว่ารับผิดชอบค่ะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยใช้ผิดมาตลอดเลยไปใช้คำว่า hold responsibility ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องใช้คำว่า take ไม่ใช่ hold นะ เราต้องพูดว่า take responsibility for something หรือ be responsible for something หรือจะใช้กลุ่มว่า be in charge of ก็คือเรารับผิดชอบกับเรื่องใดๆนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคนะคะ I took responsibility for organizing the school's annual event. และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มคำว่าตัดสินใจ โดยส่วนใหญ่ชอบใช้กันผิดว่าเป็น do a decision ซึ่งไม่ใช่นะ ตรงนี้คำว่า make ค่ะ ต้องใช้แทนคำว่า do ดังนั้นเวลาเราพูดว่าเราตัดสินใจอะไร เราใช้คำว่า make a decision ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I made a decision to pursue a summer internship. และตามสัญญาค่ะ ท้ายคลิปนี้ครูจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจนำมาฝาก เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปใส่ใน portfolio ของตัวเองได้เช่นกัน มาเริ่มที่กลุ่มแรกค่ะ คือในส่วนของคำนำหรือสารบัญเนี่ย เราสามารถใช้คำนามกลุ่มนี้ได้ คำแรกนะ คำว่า inspiration ก็คือแรงบันดาลใจ คำที่สองค่ะ personal statement จดหมายแนะนำตัว และคำที่สามค่ะ objectives ก็คือวัตถุประสงค์ และคำที่สี่ acknowledgements กิตติกรรมประกาศค่ะ ในส่วนของประวัติส่วนตัว เราสามารถใช้คำว่า talent ที่หมายถึงความสามารถพิเศษ คำที่สองค่ะ คำว่า character ก็คืออุปนิสัย ซึ่งในตัวที่เป็นอุปนิสัยเนี่ย เราสามารถแยกย่อยออกมานะว่าลักษณะอุปนิสัยของเรามีแบบไหนบ้าง ถ้าเราต้องการพูดว่าเรามีความรับผิดชอบ เราจะใช้ adjective ว่า responsible ถ้าเรามองว่าอุปนิสัยของเราคือการมองโลกในแง่ดี เราสามารถใช้คำว่า optimistic ถ้าเราเป็นคนขยันให้เราใช้คำว่า diligent ส่วนถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนเข้ากับคนง่าย ให้ใช้คำว่า easy going ถ้าปรับตัวได้ดีก็ให้ใช้คำว่า adaptable และถ้าเราเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่ทะเยอทะยานในแง่ดีนะ เราก็จะใช้คำว่า ambitious และในกลุ่มที่สามค่ะ ถ้าเราพูดถึงความสนใจส่วนตัวให้เราใช้คำว่า personal interests และกลุ่มที่สี่ค่ะ กลุ่มที่เป็นตัวบอกประวัติการศึกษาเนี่ย เราอาจจะขึ้นว่า academic records หรือ educational background โดยในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการเพิ่มใบแสดงผลการศึกษาหรือ transcript เราก็ใช้ตรงตัวเลยค่ะ ก็คือคำว่า transcript และคำว่าหลักสูตรให้ใช้คำว่า curriculum และถ้าเราได้เกียรตินิยมให้ใช้คำว่า honors ซึ่งเกียรตินิยมเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายระดับนะคะ ใครได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้ใช้คำว่า first class honors ถ้าเป็นเกียรตินิยมอันดับสองก็ให้ใช้คำว่า second class honors ก็แค่เปลี่ยนจาก first เป็น second แค่นั้นเองเลยค่ะ และถ้าเราพูดว่าเราได้รับทุนการศึกษาก็ให้ใช้คำว่า scholarship ส่วนถ้ามีการฝึกงานให้ใช้คำว่า internship และถ้าเรามีกิจกรรมนอกหลักสูตรอื่นๆ ให้ใช้คำว่า extracurricular activities ในส่วนของจดหมายรับรอง หรือจดหมายแนะนำผู้สมัครจากบุคคลที่น่าเชื่อถือเนี่ย ให้เราใช้คำว่า letters of recommendation ฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องการบอกว่าเราได้รับเกียรติบัตรอะไรเนี่ย เราสามารถใช้กลุ่มคำเหล่านี้ค่ะ อันดับแรกนะ เราสามารถใช้คำว่า awarded for ในความหมายว่าเราได้รับรางวัลหรือเกียรติบัตรจากเรื่องอะไร และถ้าเราพูดว่าเราเป็นผู้ชนะในรายการไหนก็ตามเนี่ยให้เราพูดว่า winner of ส่วนอันที่สามค่ะ การที่เราพูดว่าเราได้รับรองในด้านใด ให้เราใช้คำว่า certified in ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนคำว่า certified ให้อยู่ในรูปของ past participle ด้วยนะคะ เป็น y เป็น i เติม ed ด้วยนะ และต้องใช้คู่กับ in นะคะ และอีกหนึ่งกลุ่มคำค่ะ ได้รับใบอนุญาตในด้านใด ให้เราใช้คำว่า licensed in ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมว่า licensed ตรงนี้เนี่ยเป็น verb นะ เราต้องเปลี่ยนมันให้เป็น past participle ด้วย และต้องใช้คู่กับ in เสมอค่ะ ถ้าเราพูดถึงการฝึกอบรม ให้เราใช้คำว่า training program ถ้าเราพูดถึงรางวัล ให้ใช้คำว่า award และถ้าเราพูดถึงเหรียญรางวัล ให้ใช้คำว่า medal.
Open Durian. Yay!